สวัสดีครับคลิปนี้พบกับหมอพิเชฐในรายการดีๆเพื่อสุขภาพทางด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนปัจจุบันสมุนไพร สาระที่มีประโยชน์เหล่านี้ก็จะได้นำเผยแพร่ทาง YouTube Channel หมอพิเชฐครับเราได้คุยกันมาหลายๆคลิปนะเกี่ยวกับเรื่องราวของการแพทย์แผนไทยนะ ในเรื่องการแพทย์แผนไทยเนี่ยสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือการเรียนรู้เรื่องของร่างกายมนุษย์ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยนะเราหมอเนี่ยอาจจะต้องรู้เรื่องร่างกายของคนเรารู้เรื่องโรครู้เรื่องยา แล้วก็รู้เรื่องวิธีการรักษาโรคซึ่งผมก็เคยนำเล่าให้ฟังว่าในทางการแพทย์แผนไทยหรือในเวชศึกษาการศึกษาทางการแพทย์แผนไทยก็บอกว่าเราต้องมีกิจ4ประการนะกิจที่1ก็คือรู้สาเหตุของโรคกิจที่2ก็คือวินิจฉัยโรคได้กิจข้อที่3ก็คือรู้จักยารักษาโรครู้จักวิธีปรุงยาแล้วกิจข้อที่4ก็คือรู้ว่ายาอะไรรักษาโรคอะไรแต่สิ่งสำคัญคือกิจข้อที่1เนี่ยเราต้องรู้จักเรื่องของร่างกายมนุษย์ก่อนซึ่งเราก็ได้พูดกันเรื่องของเบญจขันธ์เบญจมหาภูตรูปซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แล้วก็อากาศธาตุนั้นอย่างกล้ามเนื้อหรือเนื้อหนังขน เล็บต่างๆเนี่ยนะมันสามารถที่จะทำหน้าที่ทำงานทำอะไรได้ให้เราเห็นได้เนี่ยทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาในเรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิ้วมือแขนขาสมองดวงตาอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายการทำงานของอวัยวะทั้งหมดเนี่ยมันทำงานโดยหน่วยที่เล็กที่สุดของอวัยวะ นะซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อประกอบด้วยเซลล์เพราะฉะนั้นหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือเซลล์นี่แหละไอ้ตัวเซลล์นี่แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดการทำงานนะเพราะเซลล์เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความจำเพาะ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่สามารถที่จะทำภารกิจหรือหน้าที่ต่างๆได้เบ็ดเสร็จแล้วก็สามารถแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานในเซลล์นะมีการสร้างหรือการสลายสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เรียกว่าพลังงานการสร้างและการสลายพลังงานในเซลล์เนี่ยก็เรียกว่าเมตาบอลิซึมซึ่งไอ้เมตาบอลิซึมนี่เองอ่ะที่ทำให้เกิดพลังงานหรือมีการใช้พลังงานแล้วก็ทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวออกแรงคิดพูดกระทำและทำให้เกิดการดำรงชีวิตอยู่ได้จุดที่สำคัญของการทำงานของอวัยวะของร่างกายคนเราในทางวิทยาศาสตร์ก็คือการทำงานในระดับเล็กที่สุดหรือที่เรียกว่าเซลล์ ทีนี้เรากลับมามองดูสิครับว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นเรื่องของการแพทย์แผนไทยล่ะจะอยู่ที่ไงเราพูดถึงสิ่งที่เทียบเท่ากับอวัยวะนะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ต้องมีอยู่ที่ต้องคงอยู่ที่ทำให้ชีวิตมันคงอยู่ได้ที่เราเรียกว่าเบญจมหาภูตรูปซึ่งเป็นที่อยู่ของรูปอื่นๆทั้งหมดอีก23รูปก็คือมี5รูปหลักนะ5รูปหลักก็คือที่ทำให้คงอยู่โดยเฉพาะธาตุดินซึ่งเป็นอวัยวะที่เป็นอวัยวะที่มีโครงสร้างที่ชัดเจนก็เรียกว่าเป็นของแข็งธาตุดิน20ชนิดธาตุน้ำ12ชนิดธาตุลมที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวยกแขนเดินนะหายใจอะไรต่างๆได้นะเลือดลมไหลเวียนได้เนี่ยอันนี้ก็ มีอยู่ 6 ชนิด แล้วก็ธาตุไฟที่ทำให้เกิดพลังความร้อนให้ร่างกายอบอุ่นย่อยอาหารหรืออะไรต่างๆมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ธาตุทั้ง 4 ธาตุรวมทั้งธาตุที่ 5 ก็คือช่องว่างหรือ อากาศธาตุเนี่ยทำงานได้อย่างไรนะ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่พูดถึงเรื่องเซลล์ว่าทำงานอย่างไรเป็นมีปฏิกิริยาอย่างไรเขาเรียกวิชาชีวเคมีดังนั้นไอ้วิชาชีวเคมีหรือการทำงานของอวัยวะหรือธาตุในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย ทำได้อย่างไร สิ่งสำคัญก็คือมีตัวควบคุมกำกับกำเนิดนะมีตัวทำให้เกิดมีตัวควบคุมมีตัวกำกับธาตุต่างๆอยู่โดยเฉพาะธาตุที่มีการ เปลี่ยนแปลงง่ายเคลื่อนไหวไปตามกาลเวลาได้ง่าย3ชนิดก็คือเป็นธาตุที่พอมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายก็จะเป็นต้นเหตุแรกๆของการเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำก็จะมีตัวที่ พูดถึงเรื่องการเกิดและการทำงานหรือการควบคุมกำกับธาตุไฟ ธาตุลม และธาตุน้ำ ตัวนี้เราเรียกว่าตรีธาตุตรีแปลว่า3นะตรีธาตุก็คือตัวควบคุมกำกับหรือกำเนิดธาตุ3ชนิดก็คือธาตุน้ำธาตุลมและก็ธาตุไฟ รวมอยู่จะเรียกว่าตรีธาตุเพราะฉะนั้นตรีธาตุคือระบบควบคุมการทำงานคล้ายๆการทำงานในระดับเซลล์ของวิทยาศาสตร์นะในวิทยาศาสตร์ที่พูดถึงการทำงานในระดับเซลล์นั่นเองทีนี้ตรีธาตุเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรตรีธาตุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย3ระบบด้วยกันระบบที่1เนี่ยควบคุมธาตุไฟ เราเรียกว่าระบบปิตตะ ระบบที่2ควบคุมธาตุลมเราเรียกว่าระบบวาตะแล้วก็ระบบที่3ควบคุมธาตุน้ำ เราเรียกว่าระบบเสมหะ เจ้าตัวปิตตะวาตะเสมหะก็จะมีคุณสมบัติส่วนตัวเพราะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่เป็นพื้นฐานเป็นหน่วยที่ขับเคลื่อนให้ธาตุเนี่ยทำงานได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติอย่างระบบปิตตะซึ่งตัวควบคุมธาตุไฟหรือเตโชธาตุเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติประกอบร่วมกันระหว่างธาตุน้ำ กับธาตุไฟ ในขณะที่ระบบวาตะซึ่งควบคุมธาตุลม ก็จะมีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติร่วมของธาตุลม แล้วก็อากาศธาตุส่วนระบบเสมหะซึ่งควบคุมกำกับหรือให้กำเนิดธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติของธาตุน้ำและธาตุดิน อยู่ด้วยกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ทำให้ธาตุต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นะครับระบบปิตตะเนี่ยที่บอกว่ามีลักษณะของธาตุน้ำกับธาตุไฟอยู่ก็คือว่าระบบปิตตะเนี่ยก็มีลักษณะที่เรียกว่าข้นเหนียวเล็กน้อยว่องไว ร้อนเบามีกลิ่นคาวเหลวซึมซาบเร็วแล้วก็มีทั้งหยาบและละเอียดนะอันนี้ก็เป็น คุณสมบัติของปิตตะส่วนระบบวาตะหรือวาตะก็มีลักษณะของ ธาตุลมกับอากาศธาตุอยู่ด้วยกันคือมีลักษณะแห้งเบาเย็นขรุขระมองไม่เห็นเคลื่อนไหวได้แล้วก็มีทั้งหยาบและละเอียด ระบบเสมหะระบบเสมหะเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติของธาตุดินและ ธาตุน้ำอยู่ด้วยกันนี่ก็มีลักษณะเหนียวมากเย็นหนักแช่มช้าอ่อนลื่นและแทรกซึมแล้วก็มีทั้งหยาบและละเอียดเช่นกันนะอันนี้ก็เป็นระบบที่ควบคุมธาตุน้ำ ซึ่งเจ้าตัวระบบปิตตะจะประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบที่สำคัญตัวหนึ่งก็เรียกว่าพัทธปิตตะ พัทธปิตตะคืออะไรพัทธปิตตะก็คือว่าดีในฝัก ตัวที่2อภัทธปิตตะ อภัทธปิตตะนี่เขาก็เรียกว่าดีนอกฝักแล้วก็ตัวที่3เขาเรียกว่ากำเดาเรามารู้จักทั้ง3ตัวนี้หนึ่งนะครับ พัทธปิตตะที่เรียกว่าดีในฝักนะก็คือคล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่าน้ำย่อยที่ไปตามท่อมีฝักคือมีท่ออยู่นะซึ่งอันนี้ถ้าเทียบกับแผนปัจจุบันก็คือเทียบได้กับน้ำย่อยจากต่อมมีท่อ โดยเฉพาะน้ำย่อยในทางเดินอาหารนะไม่ว่าจะเป็นที่น้ำย่อยที่มาจากต่อมน้ำลายมาจากกระเพาะอาหารมาจากลำไส้เล็กส่วนต้นและมาจากตับอ่อนรวมไปถึงน้ำดีซึ่งมาจากตับสร้างมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีเพราะฉะนั้นคำว่า พัทธปิตตะที่เราเรียกกันว่าดีในฝักก็คือเอนไซม์หรือน้ำย่อย หรือสารที่สร้างมาจากต่อมมีท่อแล้วก็นำไปสู่การ ใช้งานได้ ส่วนอพัทธปิตตะเนี่ย ก็คือดีนอกฝักนั้นคำว่าดีนอกฝักก็พูดง่ายๆก็คือมันไม่มีท่อมันไม่มีท่ออันนี้ก็เทียบได้กับต่อมไร้ท่อหรือ endocrine gland ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันหรือในทางสรีรวิทยาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยต่อม ไม่มีท่อนี่สร้างอะไรก็สร้างฮอร์โมนไงครับนะสร้างฮอร์โมนซึ่งปกติการทำงานต่างๆในเซลล์ของคนเราเนี่ยจะถูกควบคุมกำกับให้เกิดปฏิกิริยาไม่เกิดปฏิกิริยาโดย ฮอร์โมนจากต่อม ไร้ท่อหรือดีไม่มีฝักเนี่ยฮะดีนอกฝักเนี่ย และเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็วนะได้ไวได้ง่ายจากการมีเอนไซม์โคเอนไซม์หรือน้ำย่อยจากต่อม มีท่อ exocrine gland นะนี่คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับแล้วตัวที่3ที่เรียกว่ากำเดาเนี่ยตัวที่เรียกว่ากำเดาอันนี้ก็คือเปลวความร้อนครับไม่ใช่เลือดกำเดาไม่ใช่เลือดที่ออกมาจากจมูกเลยเรียกว่ากำเดา กำเดาคือเปลวความร้อนเพราะฉะนั้นเปลวความร้อนที่เกิดขึ้นเป็น1เปลว2เปลว3เปลวแล้วมันรวมกันเนี่ยก็จะเกิดเป็นกองไฟหรือเกิดเป็นธาตุไฟขึ้นมาอันนี้ที่บอกว่าปิตตะเป็นจุดกำเนิดของธาตุไฟ เพราะว่ามันเกิดอะไรฮะมันมีพัทธปิตตะ มันมีน้ำย่อยมันมีเอนไซม์มีโคเอนไซม์มาทำงานร่วมกับการสั่งการการควบคุมกำกับของฮอร์โมนก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาสร้างและสลายพลังงานภายในเซลล์ที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมและทำให้เกิดสารพลังงานสูงที่เซลล์เอาไปใช้งานได้ทันทีที่เรียกว่า ATP หรืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานในรูปแบบของปิตตะก็คล้ายๆกันนะเรากินอาหารไปที่เรียกว่าอาหารธาตุกินน้ำมีอากาศดีเข้าไปมีออกซิเจนหายใจเข้าไปไปทำปุ๊บทำงานอะไรครับเข้าไปแล้วถูกย่อยย่อยคืออะไรน้ำย่อยน้ำย่อยจากพัทธปิตตะแล้วก็การสั่งการการทำงานต่างๆที่มาจากอภัทธปิตตะก็ทำให้เกิดเป็นอุทริยังซึ่งอุทริยังเนี่ยจะประกอบไปด้วยสารสำคัญสำคัญที่เรียกว่าโอชะหรือโอชาโอชะและโอชาจะถูกดูดซึมนะดูดซึมไปทำไมครับดูดซึมไปสร้างธารณธาตุธารณธาตุคือธาตุใหม่นะธาตุลมใหม่ธาตุดินใหม่ธาตุน้ำใหม่ธาตุไฟใหม่อากาศธาตุใหม่เพราะฉะนั้นเปลวความร้อนหรือกำเดาในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็เทียบได้กับสารพลังงานสูงที่ชื่อว่า ATP ในแพทย์แผนปัจจุบันนั่นเองนะอันนี้คือระบบปิตตะซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับว่าแผนไทยเราในสมัยก่อนก็มีวิธีคิดที่สอดคล้องกับวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์เพียงแต่เราเรียกเป็นชื่อที่แตกต่างกันโดยการเรียกเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะพอทราบเกี่ยวกับระบบตรีธาตุนะครับซึ่งจะมีอยู่3ตัวตรีธาตุเนี่ยก็คือตัวที่ควบคุมกำกับหรือตัวให้กำเนิดนะฮะตัวให้กำเนิดเจ้า ธาตุที่สำคัญ3ตัวก็คือธาตุไฟธาตุลมและก็ธาตุน้ำสิ่งสำคัญตัวนี้บางทีการเปลี่ยนแปลงหรือการเสียสมดุลของตรีธาตุไปเล็กๆน้อยๆนะ ยังไม่แสดงอาการออกให้เห็นตามธาตุดินก็คือตามอวัยวะของร่างกายเช่นตับปอดไตหัวใจอะไรต่างๆยังไม่เห็นตามผิวหนังตามเล็บไม่เห็นนะแต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ขึ้นภายในของร่างกายแล้วเกิดความผิดปกติแล้วแต่มันเป็นเยอะขึ้นมันก็จะไปกระทบธาตุไฟกระทบธาตุลมกระทบธาตุน้ำและสุดท้ายมันก็ไปออกอาการเด่นชัดขึ้นที่ตัวธาตุดินหรือตัวอวัยวะที่เป็นโครงร่างของร่างกายนั่นเอง คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็จะมาต่อให้ครบในส่วนของระบบวาตะแล้วก็ระบบเสมหะของตรีธาตุ สวัสดีครับ